ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องครับภายหลังจากที่นายมนัสนันท์ หลีนวรัตน์หรือว่าสสฟลุ๊ค สสเขตห้าจังหวัดปทุมธานีพรรคเพื่อไทยลูกชายของนายกเบี้ยว นายกฤษดาหลีนวรัตน์ที่กำลังเป็นไม้เบื่อไม้เมากับคุณกันจอมพลังกรณีของลุงป้าขับรถกระบะออกมาโพสต์เดือดแปลกๆนะครับหลังพรรคของผู้เป็นพ่ออย่างพรรคธัญญาก้าวหน้าเลือกตั้งชนะยกทีมซึ่งการออกมาโพสต์เดือดของสสฟลุ๊คครั้งนี้หลายคนก็วิจารณ์มากมายนะครับถึงขั้นบอกว่าสงสารประเทศไทยสสฟลุ๊คครับหรือว่านายมนัสนันท์ หลีนวรัตน์สสเขตห้าจังหวัดปทุมธานีพรรคเพื่อไทยออกมาโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับระบุว่าขอทิ้งท้ายว่ากูไม่กลัวมึงไอ้เจซึ่งภายหลังการโพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปนะครับก็ทำให้แวดวงการเมืองในจังหวัดปทุมธานีวิพากษ์วิจารณ์กันว่าไอ้เจที่นายมนัสนันท์โพสต์ถึงนั้นคือใครจนต่อมาครับในเพจท่านเปาก็มีการโพสต์ข้อความว่าพี่ชายน้องลูกพีชโพสต์ขอทิ้งท้ายว่ากูไม่กลัวมึงไอ้เจเจอะไรวะเจเท่ากับจอมพลังหรือเจเท่ากับแจ๊ดเฮ้อมีเรื่องให้ต้องใส่ใจกันอีกแหละขณะเดียวกันเพจท่านเปายังคอมเมนต์ด้านล่างด้วยว่าจิ๋มจู่เจียวหรอข้าว่าไม่น่าใช่เจจอมพลังปะหรือเจแจ๊ดเปาไม่ได้บิ้วนะเปารักสงบอยากให้ทุกฝ่ายรักกันขณะที่เพจท่านเปานะครับจะมีการแท็กชื่อหาสสฟลุ๊คด้วยพร้อมข้อความว่าอยากมีเรื่องกับเขาก็อย่าปอดแหกเอ่ยชื่อเลยมึงในขณะเดียวกันนะครับยังแท็กชื่อไปหาบิ๊กแจ๊ดด้วยพร้อมบอกด้วยว่าเขาหมายถึงพี่แจ๊ดนะครับพี่อย่ายอมอย่างไรก็ตามนะครับเป็นที่ทราบกันดีว่าหนึ่งในคู่แข่งสนามการเมืองท้องถิ่นปทุมธานีของครอบครัวหลีนวรัตน์ก็คือพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างหรือว่าบิ๊กแจ๊ดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีซึ่งที่ผ่านมาก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ความเคลื่อนไหวทางการเมืองของฝั่งนายกฤษดาหลีนวรัตน์หรือว่านายกเบี้ยวอดีตนายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรีผู้เป็นบิดาของนายมนัสนันท์รวมทั้งตอนที่นายสมิทธิพัฒน์หลีนวรัตน์หรือว่าลูกพีชน้องชายของนายมนัสนันท์ที่ขับรถ บี เอ็ม ชนรถกระบะลุงป้าพลตำรวจโทคำรณวิทย์ก็ออกมาเคลื่อนไหวด้วยแต่ในขณะเดียวกันนะครับครอบครัวหลีนวรัตน์ก็เหมือนจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับคุณกันจอมพลังด้วยโดยมองว่าคุณกันจอมพลังเนี่ยเป็นมือที่สามที่ทำให้ข่าวที่ลูกชายเนี่ยขับรถ บี เอ็ม ชนรถกระบะลุงกับป้ามันกลายเป็นดราม่าใหญ่โตซึ่งดราม่าครั้งนั้นก็ทำให้รถทัวร์ไปลงที่ตระกูลหลีนวรัตน์อย่างหนักจนล่าสุดครับกันจอมพลังนะครับก็ออกมาโพสต์ลอยๆเช่นกันครับโดยบอกว่าคนน้องอ้างพ่อคนพี่อ้างแม่ด่าคนอื่นนักบุญทุนคนอื่นนี่ถือว่าด่าพ่อแม่ตัวเองด้วยหรือเปล่าวะตอนพ่อแม่มีตำแหน่งก็ใช้เงินจากภาษีประชาชนมาใช้สร้างถนนสร้างสนามเด็กเล่นไม่ใช่หรอขำด่าพ่อแม่ตัวเองปะวะสอบถามผู้รู้กินหญ้าหวานแล้วจะฉลาดขึ้นไหมครับเอาเป็นว่าตามกันต่อแล้วกันครับเพราะตอนนี้เหลืออีกคนที่โดนพุ่งเป้า นั่นก็คือบิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ธูปกระจ่าง ซึ่งก็ต้องรอตามกันนะครับว่าท่านจะออกมาสวนกลับเดือดหรือไม่ และถ้าออกมาจะเดือดแค่ไหนรอติดตามกันครับ